สักไหมครับ
จับสิครับ
ไปไหน
ใครวะ
ตามเราได้ปะ
โอ้
โอ้เป็นเรียนสมัยวัยรุ่นเลย
มาข่าวชัวร์เลยนะพวกมึง
เฮ้ยนี่เราที่มาไกลอะนี่เราเรียนด้วยกันตอนสมัยเทศบาลไง
เทศบาล
เออ
เทศบาลสาม
คือวันหนึ่งแบบตัวนี้แบบ อยากสัก
อืม
อยากสักแบบสักขวดเลยอะแบบ แบบ
ไหวไหมเนี่ย
ไหวแบบเต็มมาแบบแบบ คือนี่เราเราเคยทักชนะแล้วแหละ
อ๋อ
เออเนี่ยเราเราว่าเราเราสักนี้เลย เราสักนี้เลยใช่สักสัก
ปักหัว เปิดค้าง
เปิดเปิดข้างเลยนี่ลองหวีด้วยลองหวีลองหวีเปิดข้างเลย
อ่ะ อือฮึ
เออเรานายบอลมีคิวว่างปะ
วันนี้เหรอ
วันนี้เลย
เอาตอนไหนตอนนี้เหรอ
ใช่
มันจะไม่ได้อะที่
ได้เราเราได้หมดเราได้ได้หมดแบบเต็มแบบ
อืม โห นี่มึงดีดหรือของจะขึ้นเนี่ย
อ่าพอดีเราเป็นไซนัส
โอ้โห
เรายานัดนิดหน่อยเราเราติดยานัด
โอ้โห
คือ
อืมนี่สรุปจะสักตรงไหนเนี่ย
นี่ ตักหัว
ทั้งหัวเลย
ใช่
โอ้โห
เราเราก้อนหัวเลยได้ป่ะ
ได้ดิ
เราฮัลโหล เฮ้ยเราก้อนหัวเลยป่ะ
ตายแล้ว
ว่าไอ้อะ
ไหว
วันนี้เราได้มากเลย
เพื่อนมึงเอาไหวไหมเนี่ย กูเอาไหวแต่เพื่อนมึงไหวไหมเนี่ย
ไหวไหมไหวไหวว่าไหวแล้วโอ้ได้
นี่จมูกซื้อไม่พอแล้วซื้อหูอีก
โอ้โห นี่ดมดมที่หนู
ดมยันหูเลย
ไม่พอไง
โอ้โหโอ้โห
โอ้ยไม่นัดไม่นัดไม่นัด เดี๋ยวปล่อยแม่เลยจ้า ใจเย็นใจเย็น
โอเค
เออสรุปเราสักหัวแล้วแหละ
จากหัว
อืม
สีด้วยดำ
สีเราสักสีเลย
สีก็สองหมื่นกว่าแหละ
ต้องมึนกว่า
อืมอ่าฮะ
จำทองได้ป่ะ
ได้ดิ
จำจำทองเลย
เออ
แต่ต้องหมื่นกว่าเลยเหรอ
ใช่แล้วสองหมื่น
เดี๋ยว เราโทรถามที่บ้านก็ได้ป่ะ
โอเครู้เรื่องไปโทรก่อนเลย
แบบโทรโทรถามเทียสองหมื่น
สองหมื่น
เออโทรถามที่บ้านก่อน
มึงเอาเพื่อนมึงไปด้วย
โทรถามบ้านด้วย
อีตำรวจจะลงร้านกูไหมเนี่ย ว่าไง
เฮ้ยนาย
ช่างว่าไง
เออพอดีเราโทรถามที่บ้านแล้วเขาว่าเขาไม่สะดวกว่ะพอดีว่าพอดีวันนี้มัน มันมันมันธุรกิจที่ร้านมันมันมันลูกน้องมันขาดด้วยอะไรได้อะ
อ่าฮะ
เออคือเราเราต้องกลับไปเฝ้าร้าน
อ่าสรุปก็ไม่ได้ไม่ทัก
เออพอดี อืมพอดีคนมันขาด
อ๋อ
แต่จริงๆเราอยากสักกนายนะเรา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 อยากสักเลยแหละ
อ่า โอเค
เออเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วใช่ปะ
มีปัญหา
แต่มึงก็น่าจะมีปัญหาแล้วตอนเนี้ยไม่ใช่เรื่องเงินแล้ว
แต่ ไม่มีไม่มีไม่มีจริงๆจริงๆไม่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 มีจริงๆแต่พอดีคนมันขาดที่ร้านคนมันขาดด้วยอะไรด้วย
เครียดเลย
อ่า
เออช่วงวันหยุดด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยทักนายมาใหม่ดีกว่าเนาะ
นี่คือหมดฤทธิ์แล้ว
หมดไม่มีไม่มีไม่ไม่เป็นไรเราก็
ไม่เป็นไร
เออ
ไม่มีจมูกขาวจั๊วเลยนะพวกมึง
ใช่ใช่
ทำไม
เจอเจอเจอกันเพื่อนเจอกัน
โอเครู้เรื่อง
ทำไมมันเจ็บเจ็บหัวแล้วเนี่ย
ไม่ได้สักอีกแล้ว
เมื่อกี้เป็นไรวะ นี่
อืม
หัวเป็นไรมัน ไม่เป็นไรหรอวะ